สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีหนวดปลาหมึกย่างหรือว่าหนวดปลาหมึกอบมาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะทำอย่างไรให้ปลาหมึกของเราเนี่ยกรอบเด้งนะคะ พร้อมทั้งสูตรน้ำจิ้มอีก2สูตรแซ่บค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการทำความสะอาดนะคะ ล้างหนวดปลาหมึกของเราก่อนนะคะ นี่ค่ะป้าซื้อมา 3 ชิ้นก็ประมาณ 400 กว่าบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างด้วยเกลือค่ะ ป้าจะเอาตรงนี้ทิ้งไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป้าทิ้งไปเลยก็แล้วกันเนาะ บางคนเขาก็จะเอาเขี้ยวข้างในออกแล้วก็ เอาไปปิ้งก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ป้าเอาออกไปเลยค่ะ ก็จะใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ พอเราล้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทำอย่างไรให้หมึกของเราเนี่ยเพิ่มความกรอบนะคะ นั่นก็คือแช่น้ำปูนใสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเอาน้ำปูนใสมาแช่ไว้ประมาณสัก15นาทีค่ะ นี่ค่ะป้าทำไว้นะคะ ก็จะแช่ไว้ค่ะ เดี๋ยวครบ15นาทีแล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะพักเขาไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักกันค่ะ เราจะหมักหมึกของเรานะคะ ด้วยผงขมิ้นนะคะ เพื่อให้เขามีสีที่สวยนะคะ นั่นเองนะคะ สีเหลือง แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ บางคนก็จะใส่ผงชูรส ผงปรุงรสก็แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ของป้าก็คงไม่ต้องใส่นะคะ เพียงแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหมักทิ้งไว้ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปทำน้ำจิ้มแซ่บกันค่ะ วันนี้น้ำจิ้มของป้าก็จะมี2สูตรนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดา กับน้ำจิ้มหวานใส่ถั่วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ ถ้าชอบสีเข้มก็ใส่ขมิ้นเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ป้าใส่แค่พอ แค่นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนนะคะ ป้าก็จะใช้รากผักชีเนี่ยค่ะ 1 รากนะคะ ซอยลงไปค่ะ จะได้แบบว่าโขลกได้ง่ายๆนะคะ ใช้โคนด้วยนิดหน่อยค่ะ จะได้หอมๆ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมไม่มีกระเทียมไทยนะคะ กระเทียมจีน กลีบเขาใหญ่มากๆค่ะ ก็ใช้แค่4นะคะ ส่วนพริกเนี่ยความเผ็ดตามชอบเลย ป้าใช้2อย่างเลยนะคะ เป็นพริกจินดากับพริกขี้หนูสวนค่ะ เราก็จะโขลกนะคะให้ละเอียดค่ะ ก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสกันค่ะ เราก็มาปรุงกันนะคะด้วยน้ำมะนาวค่ะ ป้าใส่ไป4ช้อนโต๊ะเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าว จะออกหวานนิดนึงนะคะ ป้าใส่ไป2ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ ป้าใช้ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ ตามด้วยผักชีซอยที่เหลือนะคะ เรียบร้อยไป1อย่าง นี่ค่ะ สูตรนี้แซ่บจี๊ดเลยค่ะ ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ สูตรที่2ต้องล้างครกก่อนค่ะ เพราะว่า เขาไม่ทานเผ็ดค่ะ สูตรนี้จะเป็นถั่วตัดนะคะ นี่ค่ะ ป้าซื้อมาแผ่นใหญ่แบบนี้เลย ก็จะใส่หมดเลย ใส่2ถุงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าจะโขลกพักไว้ก่อน เอาขึ้นพักไว้ค่ะ ทีนี้เราก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ จะใส่แค่3กลีบใหญ่ๆเลยนะคะ จะใส่พริกแค่15เม็ดนะคะ แล้วเราก็โขลกให้แหลกนะคะ ค่ะ เมื่อแหลกแล้วเราก็มาปรุงรสค่ะ น้ำมะนาว นี่ป้าทำเยอะนะคะ น้ำปลา ทีนี้เราจะตามด้วยถั่วนะคะ เรายังไม่ใส่น้ำตาล เพราะว่า ถั่วเนี่ยเยอะแล้วก็มีความหวานค่ะ ใส่หมดเลย เราก็จะยีๆเขานะคะ ให้น้ำตาลเขาละลาย ป้าใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำต้มสุกนะคะ อีกประมาณ3ช้อนโต๊ะ เป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ รสชาติลงตัวมากๆค่ะ อันนี้เราก็ใส่ผักชีซอยลงไปนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ไปปิ้งปลาหมึกกันค่ะ ปลาหมึกที่เราหมักไว้นะคะ ถ้าปิ้งเตาถ่านไฟแรงๆได้ก็จะหอมอร่อยนะคะ แต่ว่าสำหรับป้าแล้วเนี่ย วันนี้ป้าจะปิ้งด้วย อบนะคะ วันนี้จะอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ จะปิ้งไปทีละชิ้นนะคะ เพราะว่าเขาชิ้นใหญ่มากๆนะคะ หนวดเขาใหญ่มากๆเลยป้าใช้ไฟที่ 225 นะคะ เวลา 20 นาที แต่ว่าเดี๋ยว 10 นาทีเรากลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ผ่านไป 10 นาทีนะคะ ยังไม่สุกนะคะ ป้าก็จะอบต่อจนสุกค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ป้าจะกลับด้านเขาด้วยนะคะ 15 นาทีนะคะ ป้าก็แวะดูข้างในนะคะ ว่าเขาสุกไหมนะคะ นี่ค่ะ เขาสุกแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้ยังมีน้ำอยู่นะคะ ป้าก็จะต่ออีก 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ เรื่องของเวลาก็ใช้สังเกตเอานะคะว่า ปลาหมึกของเราเนี่ยชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่นะคะ ก็ใช้เวลาที่ต่างกันค่ะนะคะ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราหั่นก่อนเขาก็จะใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ อันนี้ป้าทำทั้งชิ้นก็อยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ หนวดปลาหมึกของป้าก็สุกเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลานะคะที่ 25 นาทีค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ ชิ้นแรกเนี่ยใช้ถึง 30 นาทีเลย เพราะว่าเขาชิ้นใหญ่มากๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นกันค่ะ เขาร้อนมากๆค่ะ อันนี้เพิ่งเอาออกจากเตาเลยนะคะ ชิ้นก็ตามชอบได้เลยค่ะ เล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ เนื้อในฉ่ำแล้วก็เสียงเขากรอบนะคะ เนี่ยค่ะ จะไม่เหนียวเลยค่ะปลาหมึก เดี๋ยวเราลองทานดูสักนิดนึงนะคะ เนื้อกรอบมากไม่เหนียวเลยค่ะ อร่อย อร่อย
หนวดปลาหมึกปิ้งพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ สุกกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้รสจัดนิดนึงนะคะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ เอาละค่ะ ขอตัวทานก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ